สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ะ ฮัลโหล ฮัลโหล ยังไม่มาหรอก
สวัสดีครับคนยังไม่มา
อ่ะ
อ่ะ
ให้จะให้พี่แพรวเป็นคนถ่ายให้มา
เย่
ตอนนี้มีคนเข้ามายังพี่แบงมีคนเข้ามายัง
ตอนนี้เรากำลังรอ
ยัง
เรากำลัง standby ขึ้นงานกันแล้วเรามางาน
ทำไมมันเห็นไม่ครบอ่ะ
เอาแนวนอนไหม
นครปฐมนะครับเป็นงานที่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ครบเดี๋ยวนะ
เขา
ตั้มต้องเหยียบมาอีก
ให้พวกเราสี่
เดี๋ยวยังไม่มีคนดู
ก็วันนี้เรามางานจ้างกัน
เฮ้ยเหมือนเน็ตจะหลุดเลยอ่ะเฮ้ยมีคนดูสองคนละ
โอเค
เออตั้ม
วันนี้พวกเรามางานกันนะครับ
เรามางานจ้างกันค่ะ
กันอย่าไปอีกตั้มอย่าไปอีก
ก็คือทางงานได้ให้พวกเรานะคะ มา
เออนั่นแหละ
ร้องเพลงกันสำหรับวันนี้
แต่ว่าตอนนี้เราว่าง เราก็เลย
ก่อนแต่งหน้า
เราก็เลยท่องเนื้อกันเหรอ
84
จะเล่นเกมกันเล่นเกมเพื่อแบบว่าให้พวกเรา
อืม
Relax
ซึ่งเป็นเกมที่เราเนี่ยชอบ
relax กับเกม
ฝึกกันอยู่แล้ว
เราเคยเล่นกันมาก่อนหน้านี้
ใช่
เป็นการฝึกความคิดสติและฝึกสมาธิด้วยนั่นคือเกมที่มีชื่อว่า
ฝึกสมาธิด้วย ครับก่อนขึ้นโชว์
สี่โพธิ์ดำห้ามขำนะจ๊ะ
คือเราจะมีเรื่อง เป็นแกนให้เราคุยกัน
ครับ
โดยเราทั้งสี่คนห้ามขำห้ามหัวเราะห้ามแต่ยิ้มได้
อืม
ห้ามขำห้ามหัวเราะ
ยิ้มได้แต่ว่าห้ามขำหัวเราะออกมาห้ามหลุดอ่ะห้ามตัวชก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 เงี้ย
แต่ละคน จะมี character ของตัวเอง แต่ละคนจะมี character ของตัวเองซึ่ง
ซึ่งยากค่ะ
วันนี้
เราทั้งสี่นั้นก็จะตั้ง character แต่ละรอบที่เราจะเล่นแต่รอบเนี้ยเราจะเล่นในเรื่องของนักธุรกิจ
จะเป็นนักธุรกิจกันนะคะ
เหมือนแบบว่าโต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่แบบนักธุรกิจ4คนมาคุยกันซึ่งแต่ละคนก็จะมีธุรกิจที่มันแตกต่างออกไป
นั่งคุยกัน
ครับ
แต่ละคนขายอะไรหรือทำอะไรเรามาถกเถียงกัน
ใช่
ด้วยความคร่ำเครียดเคร่งเครียดเพราะฉะนั้น
แต่ห้ามขำ
ห้ามหัวเราะเพราะถ้าเกิดหัวเราะเนี่ยถือว่าเราไม่เคารพธุรกิจคนอื่น
แต่ว่าเครียดจริงๆ
ใช่
ใช่
โอ้โห
เอาเลยเริ่มเลยดีกว่า
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไม่เอาเดี๋ยว
เอาเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นเดี๋ยวก่อน
motivation มันคือห้ามหัวเราะเพราะ
คือ
ห้ามหัวเราะ
ว่าหัวเราะมันคือเป็นการ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ยากอ่ะคือ
เอาหัวเราะสุดก่อน
ไม่ต้องสงสัยคือแก้มในตัวขำอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ไม่ต้องปูไม่ต้องปู
ไม่ต้องไม่ต้องออกตัว
มาห้ามปู
เออต้องออกตัวก่อน
ก่อนเลยผู้ชมมันตัดสิน
ไปเลย
เออเพราะเราสินได้
ได้ อ่ะเริ่ม5 4 3
โอเค
โอเคไหมคะ
โอเค
เมื่อกี้เน็ตหลุด
รอคนมาก่อน
ชัดกว่าไหมคะ
เดี๋ยวนะยังไม่มีคนดู
เน็ตหลุดค่ะสัญญาณอาจจะ
นั่นแหละเน็ตหลุดเมื่อกี้ อ่ะ
กลับมาแล้ว
ทวนอีกครั้งว่านี่คือเกมสี่โพดำห้ามขำนะจ๊ะ
ครับ
ใช่
นะครับเราทั้งสี่คนเนี่ยจะเป็นนักธุรกิจแต่ละธุรกิจตัวเอง
ครับ
แล้วเราทั้งสี่คนกำลังจะมาถกเถียงประเด็นปัญหาทางธุรกิจกัน
แบบเคร่งเครียดเลยครับแบบจริงจัง
ซึ่งการที่คุณหลุดขำมาในโต๊ะประชุมเนี้ยมันถือเป็นการไม่เคารพ
เท่ากับคุณเสียคะแนน
ธุรกิจของผู้อื่นคุณจะเสียคะแนน
ก็โดนได้บวกหนึ่งเข้าไปแล้วสุดท้ายถ้าบวกเยอะสุดคือ
ใครได้บวกเยอะสุดคือแพ้เหมือนเกมกอล์ฟ
คือสมมติว่าสี่คนเนี้ยใครขำก่อนในแต่ละครั้ง
แพ้
ก็คือคนนั้นคือจะได้หนึ่งคะแนนไป
คืออย่าง
ขำบ่อยสุด ใครขำบ่อยสุด
ใครได้คะแนนมากสุดคือแพ้
โอเค อ่ะเราจะมาเริ่มกัน5 4 3 2 ให้พี่กันก่อนดีกว่า
อืม
ในฐานะที่ ทำธุรกิจมายาวนาน
ไม่เราคุยกันได้เรามีอะไรคุยกันได้เพราะว่า
อ่ะได้ได้
ผมรู้สึกว่าโต๊ะนี้มันเป็นโต๊ะที่เราต้องมีประชาธิปไตยอ่ะ
ค่ะ
แน่นอนโต๊ะผมดีอยู่แล้วเพราะผมทำเกี่ยวกับเรื่องโต๊ะมานาน
ไม่ใช่เราก่อนเลย
Yes
หนึ่งหนึ่ง
yes
พี่กันหนึ่งคะแนนจดไว้
กูรู้ว่ามึงจะหลงมาทำไมอ่ะ
จดไว้จดไว้จดไว้
เดี๋ยวตั้มแกตั้มเดี๋ยวขอพูดก่อนก่อนจะค่ะแกเขียนว่าเนตหลุดไม่ใช่เนตหลุดอะ
ผมทำธุรกิจเรื่องโต๊ะไง
เน็ตหลุด
ต้องหมด
อันนี้ 1-0อันนี้คือตัวอย่างอันนี้คือ1-0
ตั้ม ก็เริ่มแล้วนับแล้ว
ไม่เริ่มแล้วนับแล้วโอเคโอเค
ใช่รู้แล้วไงนี่คือ1-0 คือผมได้
พี่แก้มนำมาแล้วหนึ่งพี่กันนำแล้วหนึ่ง
ต่อเลยนะเล่นต่อเลย
หนึ่ง
ว่า
นะ
คือโต๊ะผมเนี่ยก็คือเราจะ มาจากไม้สัก
เอ้า
พี่แก้ม
เรื่องไม่เดินนะ
พี่แก้ม หนึ่งคะแนน
หนึ่งเท่าหนึ่งเท่าหนึ่งเท่า
เอาหนึ่งเท่า
ต่อเลย
ผมไม่เห็นหน้าใครเลยอ่ะ
ตั้มอ่ะ
ต่อเลย
ผมไม่เห็นหน้า
ก็คือไม้สัก
ศักดิ์สิทธิ์หรือว่าศักดิ์อะไร
ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองด้วย
อ๋อพอโล่งพอโล่งพอ
อ๋อ
อ๋อเป็นโต๊ะพี่
โล่ง
คือ
แท่งเหรอ
เออมันต้องไม่มี
ใช่ก็คือ ตอนนั้นเราคุยกับพี่แท่งตอนสมัยเราหนุ่มๆใช่เราทำธุรกิจร่วมกันกับโต๊ะไม้สักก็คือตอนแรกจะทำไม้อื่นแหละแต่พอดีเอ้ยโต๊ะไม้สักมันศักดิ์สิทธิ์แท่งทองพอดีมันเข้ากับชื่อ
ไอตอนนี้แก่แล้วเหรอ มันมีกิมมิค
จะได้โปรโมทง่าย
อ๋อคือมัน
ปัญหาคืออะไรปัญหาคืออะไร
ปัญหาคือก็เมื่อกี้เห็นพี่การพูดถึงเรื่องโต๊ะเราก็เลยอยากว่าโต๊ะเราดีแน่นอนอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมทำธุรกิจหลายอย่างเรื่องโต๊ะผมก็ทำ
มีอะไรอีกจ๊ะ
พี่ว่าธุรกิจของพี่เนี่ยน่าจะไปกับโตได้คือเราน่าจะควรได้
นี่ดูขาโต๊ะผมแข็งแรงไหมเห็นไหม
นี่ขาฉัน
อ๋อโทษทีครับ
ให้พี่พูดถึงธุรกิจพี่ก่อนเพราะว่าธุรกิจของพี่เนี่ยน่าจะเข้ากับธุรกิจโต๊ะของตั้มได้
มันก็ เอาโอเคได้ คือ
ธุรกิจนกหวีด
อืม
เสียงดังไหม
อีกแล้วอีกแล้ว
พ่อนกหวีด
อีกแล้ว
ไม่
สอง
สองคะแนน
สอง
สองเออสองนะ
5 4 3 2
เสียงดังไหม
นกหวีดอันนี้เป็นนกหวีดที่พี่คิดว่าน่าจะมาน่าจะกำลังมาในอนาคต
เป่าแล้วแวบไหม
ไม่หวีดเป็นวู้
เดี๋ยวมันเข้ากับโต๊ะยังไงลองอธิบาย
อืม
คือเป็นนกหวีดที่ทำจากไม้
อ๋อเป็น
ซึ่งพี่คิดว่าจะเอาไม้ของตั้มเนี่ยมาทำ
ไม้สัก
เฮ้ยเจ๋งนะ
บางทีพอมันเลื่อยเลื่อยแล้วมันไม้มันเหลืออย่างเงี้ยมาทำได้
ใช่แล้วนกเคยเห็นขลุ่ยไหมขลุ่ยทำจากไม้เนี่ยมันเพราะมาก
เออเออ
นกหวีดทั่วไปทำจากพลาสติกใช่ไหม
อ่า
อันเนี้ยถ้าได้ไม้สักมาปุ๊บ
ใช่
เป่าทีปุ๊บเนี่ยโอ้โหเคิร์มเลย
แต่
แล้วอยู่ได้นาน
เราเอาเพาะ
ไม่
ด้วยนะ
นกหวีดเรา
แต่อย่า
เพราะว่ามันเป็น
เพาะเนอะ
ว่า
ไม้ที่ดีงามด้วยมันน่าจะอยู่ได้นาน
พลาสติกนะเพราะพลาสติกหลายอย่างก็ดีอย่างพลาสติกแบนของผมที่ผมทำ
อืม คือ
เป็นพลาสติกแบนว่า คือ
วาระ
อ๋อว่าล่ะ
แหวก
วาระ
พลาสติกผมก็ทำพลาสติกที่คล้ายไม้ก็มี
อู้
นั่นคือ
พี่ลองสนใจไหมพลาสติกที่คล้ายไม้มันเป็นสังเคราะห์ของผมสั่งจากอเมริกามา
อะไร
โอ
อืม
สั่งของจากอเมริกามา
้ มีความโอ้
พี่ว่า
ดีนะ
แต่ถามอย่างหนึ่ง
ทำอะไรดู มาละหนึ่ง
สองสองหนึ่งหนึ่ง
ตอนหนึ่ง
อันนี้ยังไม่โดนเลย
ห้าสี่
เดี๋ยวดิจริงๆแล้วอ่ะมันต้องโดนแล้วเพราะว่ามันขำตามอ๋อ
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ไม่ไม่แต่ละรอบใครขำก่อนไอ้คน
อ๋อไม่ได้อ๋อโอเค
5 4 3 2ยังไงนะ
เมื่อกี้จะถามว่าอะไร
บุษราคำเป็นไหม
บุษราคำเนี่ยมันคือเหลือง ในความเหลือง
ใช่
คือถ้าทำพลาสติกคุณจะหมายถึงพลาสติกสีเหลืองเหรอ
เป็นไหมถามแค่นี้
เป็นอะไรล่ะ
3 2 1
เฮ้ย 2 2
เดี๋ยวเดี๋ยว 2 2
2 2
1
1
เอา2 2 1 เหรอโอเค
2 2 1
แหม
5 4 3 2
แกทำลายเพื่อนตั้งแต่ทรงผมแล้ว
เอ้า
เอาออกไปเลย เอา
โอ้
ใส่เลยใส่เลย
ไม่ต่าง ไม่ต่างใส่
ใช่ไหมล่ะ
ไปเลย
ได้เห็นไหม
โอเคโอเค
5 4 3 2ก็คือถ้าทำพลาสติกสีเหลืองสั่งผมก็ได้ผมจะลงสีไปให้แต่
แต่พี่แค่อยากได้ที่มันเป็นอัญมณีอ่ะ
อ้าว
เรื่องไม่เดินว่ะ
ไม่ใช่ฉันขำไอ้นั่นทีวี
ก็สี่แล้ว
ไม่เกี่ยวขำอะไรก็คือนับสี่แล้ว
เออนับหมดเลยเหรอ
สี่
ใช่ 4 2
ครับ
หนึ่ง 4 2
1
สามจ้ะ
1
3 2
3 2 1
3 2 1
เดี๋ยวโดนสอบเลย
1ไม่ถ้าเกิดว่าเป็นอัญมณีเนี่ย
อืม
ต้องลองสั่งพี่แก้มเพราะพี่แก้มทำ
ใช่เป็น
ถ้างั้นแสดงว่านกหวีดพี่ก็สีเหลืองได้
สีเหลืองได้
อ๋
ได้สิ
ได้
อ
อัญมณีพี่ทำอยู่
อืม
อันนี้มีอะไรครับ
ก็เป็น อัญมณี
อะไรของพี่วะ
เอ้า
อะไรของพี่แก้ววะ
เอ้า
เนี่ยบอกแล้วไงว่าฉันน่ะต้องโดนแน่ๆอยู่แล้วเล่นไป
เอาต่อ
4 2 1
อ่ะ
4 2 1แล้ว
อ่ะยังไงอัญมณีของพี่แก้ม
อัญมณีเป็นแบบใหม่
อืม
ก็จะเป็น
อ๋อนึก
สีดำ
นึก อ๋อ
อัญมณีของฉันเป็นสีดำนะรู้ปะเพราะว่า
อืม
ฉันน่ะชอบดูรายการสีโพธิ์ดำ
มันขำตรงไหนวะเนี่ย
ห้า
ไม่ได้เราได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ห้า
5 2
5 2
ห้าสอง
1
1 ใครถึง10ก่อนออกไป
หนึ่ง
เออ
เออเออโอเคนั่งเป็นกรรมการนะนั่งเป็นกรรมการ
ใครถึง10 ก่อน อ่ะ
อัญมณีสีดำก็ดี
นั่นน่ะอืมเพราะ
อืม
ก็ดี
ว่ามันต้องมีแบบใหม่บ้างถ้าเรามานั่งทำแต่แบบเดิมแสดงว่าธุรกิจเราจะไม่คืบหน้า
นี่เคยไปเสือติดปีกไหม
อืม
ไม่เคย
ลองไป
เป็นยังไงอ่ะ
ต้องลองไปดู
อันนี้มันจะเป็นการขายธุรกิจให้กับ
มัน
อ๋อฉัน
คุณตันไง
มีคุณตา
รายการรายการช่องวันโอ้รายการเขาดี
ช่องวัน 31 เนี่ย
เนี่ย
เยอะมากเลยนะ
โอ้รายการดีครับโดยเฉพาะสี่โพธิ์ดำนี่เราดูทุกวันนะ
โอ้อันนี้ไม่ต้องพูดถึงละ
นี่เราเริ่มดูช่องวันเพราะสี่โพธิ์ดำนะ
เออ
ใช่
ถูกเพราะว่ารายการเขาติด top ไปแล้วอะ
โอ้ย ไอ้ตั้ม
นี่ว่าจะลงโฆษณาอยู่
จริงไหม
ไอ้ตั้มไอ้โดมเนี่ยชอบเลย
มีเบอร์ติดต่อโฆษณาไหม
รู้ไหมครับว่ากำไรของธุรกิจของผมทุกบาททุกสตางค์ผมทุ่มให้สี่โพธิ์ดำหมดเลยนะ ฉากเชิญอะไรความอลังการตรงนี้เนี่ย ผมเป็นผู้สนับสนุนหลักนะ
เฮ้ยคุณ
คุณเป็นใคร
คือใครครับ
ผมก็เป็นคือผมไม่ได้อ้างชื่อตัวเองว่า
ผมขอชื่อคุณได้ป่ะผมขอลอง search ในเน็ตดู
ไม่ครับผมปิดบังชื่อผมส่วนใหญ่จะทำชื่อบริษัทอย่างเดียว
เดี๋ยว
อ๋อปิดบังชื่อ
ปิดบังชื่อคือพอ
เดี๋ยวนี่ของฉัน
คุณเป็น
รวยมากหนึ่งเราก็จะมีคน
นั่นของคุณ
ไม่คุณเป็นโรคเหรอหรือว่าอะไร
อิจฉา ไม่คือผมกลัวคนเพื่อนอิจฉากลัวคนมาตรวจสอบทรัพย์อะไรเยอะแยะมากมายผมไม่
อ๋อ
เฮ้ยไม่คุณต้องจ่ายนะไม่ได้นะ
ชอบ เออขอโทษนะครับคุณแก้มโทรศัพท์นิดนึงฮัลโหล
อันนี้กำลังเปิดหารูปอะไรครับ
มันดู ว่าเขาพูด
50 ล้านเลย
เขา
จริง
50 ล้านโอเคเดี๋ยวมีเครื่องบินส่วนตัวตามไป
คือใครด้วย
นะ
ผมชอบดังโง่ที่หัวเขาอะ
โอเค
อันนี้คือดังโงะเหรอคะ
ดังโง่
อ๋อไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
อ๋อนี่อ๋อคือคุยกับเพื่อนแล้วขำ
สัก
นับได้นับไหมไม่นับ
โอ้ยงั้นทุ่มไปแสนล้านทุ่มไปแสนล้านเลย
โอ้
แสนนาที
แสนนาที
ต่อไปนี้
แต่จากนี้ขอฉันมันไปกับเธอโอเค thank you
แล้วก็มีกิมมิกนะเป็นคนคุยกับใครคุยกับใครเมื่อกี้เนี่ย
อืม
ผมคุยกับ
ทำไม
อ๋อนึ
เลขา
กอ๋อเลขา
เพราะว่าเลขาเนี่ยการตัดสินใจจะขึ้นอยู่ที่ผมตลอดเวลามีธุรกิจเข้ามาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้อง
ทำไมทำไมคุณไม่ใช้โทรศัพท์มือถืออะคะนี่ใช้โทรศัพท์โรงแรมโทรได้ด้วยเนาะ
เออเขาโทรมาหาคุณได้ไง
โทรศัพท์ผมไลฟ์อยู่
เออ อ๋
อ๋อ
ครับผม
อ
ไลฟ์แปลว่า
ไลฟ์เนี่ยแปลว่า เดี๋ยวโทษนะเลยครับ
แล้ว
คุณ
คุณเป็นอะไรครับเมื่อกี้คุณ
เสียเวลา
ไม่ฉันแค่รู้สึกว่าเขาแบบ
หันไป ยิ้มอะไร
เลขาผมเก่งอังกฤษ
อ๋อ
เสียเวลา
สวัสดีค่ะบอส
ไลฟ์แปลว่าอ๋อแปลว่าโสดแปลว่าโสดโอเค
แปลว่าสดค่ะใช่ค่ะบอสอืม
ฮะไลฟ์แปลว่าโสด
ใช่ตอนเมื่อเช้าก็เพิ่งไปซื้อปลาไลฟ์มา
ปลาสด
นะครับผมเพื่อมาทำข้าวต้ม
ปลาโสดปลาโสด
อืม
เอาผมจะได้พูดถึงนกหวีดผม
นี่ก็หน้าไลฟ์ปะเนี่ย
หน้าไลฟ์หน้าสดเนาะ
เลย
นกหวีดคือยังไง
ใช่ตอนนี้ทุกคนเออ
ไม่คือผมอยากจะโคคือตอนนี้ผมรู้สึกว่าไม้คุณมันน่าสนใจ
อ่า
เลยจะสั่งวัตถุดิบจากคุณมาทำ
ครับ
ม
แต่มรกตเป็นไหมี
มรกตนี่ผมไม่แน่ใจนะคือมัน
เป็นไหม
เอมมี่ใช่ไหมผมว่าดีนะ
กำลัง
ไม่
ถ้าเขาเอาเขาเป็นพรีเซนเตอร์อะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
มีสองเอมมี่นะคุณต้องเลือกนะ
เอมมี่มรกต
ไวท์เฮาส์ป่ะ
อ๋อไว้เขาเอมมี่เหรอ
ไอ้มีเพื่อนจอร์ดไงจอร์ดบอส
แก้ว
ฉันอุตส่าห์อยู่ได้ตั้งนาน
ไอ้ยี่นี่มึงอ่ะมึงชอบเอาเรื่องอื่นมา
โอ้ โมมา
ให้เป็นธุรกิจสิวะ
โมมาไม่ออก
ก็กำลังคุยถึงว่าเป็นเพื่อนกันอยู่
ให้มันมีความเป็นตัวละครเลยดิวะ
เป็นเพื่อนอยู่
ไม่เป็นตัวละครเลย
พยายามเป็นตัวละครแล้ว
ก็เพื่อนผมชื่อจอร์ดบอส
ต่อเลย
มาต่อเท่าไหร่แล้วนะห้ายัง
หก
ห้าหกแล้ว
6 2 1
หก
621
5 4 3 2
กระต่าย
กระต่ายมีนะ
ใช่พอกระต่ายเนี่ย
กระต่ายไหน
ก็กระต่ายที่มัดหมี่ขูดมะพร้าวทำกับข้าวอยู่ในครัวไง
แต่ว่าเคยได้ยินเรื่องเล่าป่ะที่
อ้าวไม่ใช่
ว่า
กระต่ายกับเต่า กระต่ายมันมีสี่ขาสี่ตีนเดินมา
ถ้ามันโพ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 
เออ
อันนั้นเต่า สี่ตีนเดิน
ก็มันเรื่องเล่าเดียวกันอยู่คุณ
ดีดีดี
ก็ตายมีสี่ขา
เดี๋ยวเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมได้ยินเสียง
สี่ตีนเดินมา
อะไรของคุณ
เสียงอะไรของคุณ
ไม่อันนี้
ไม่เอา
เดี๋ยวต้องคุณจะต้องน้ำต้องน้ำแล้วแหละ
คุณถึงเวลาแล้วล่ะ
ถึงแล้วนะ
คุณพยายามหลีกเลี่ยงมาหลายมุมแล้วเมื่อกี้คุณก็
อ่ะ
เนี่ย
แต่อันนี้ชัดเจนอันนี้ชัดเจน
ผมให้หนึ่งผมให้หนึ่งผมให้หนึ่ง
เอาหนึ่งหนึ่ง
211
ชัดเจนนี่เล่นเรื่องบางรักซอยเก้าได้ปะ
ว่ากันไป
ไม่ใช่ครับเป็นเพลงของพี่ชิโร่ชัดเจน
ชัดเจน
อะไรอ่ะคุณปรบมือทำไม
แท่งศักดิ์สิทธิ์เล่นไง
ใช่ไงก็ฉันบอกไงนี่ไง
ศักดิ์สิทธิ์ไม้สักตอนแรกนั่นไง
ไม่ แต่ว่ากระต่ายอยู่ที่ไหน
เอากลับมาที่ธุรกิจกลับมาที่ธุรกิจ
มันเริ่มวนกลับมาแล้วไง
กระต่ายอยู่ที่ไหน
อยู่เมืองจันไง
ออกกระต่ายเหมือนกันกระต่ายก็มีเหมือนกัน
อยู่เมืองจันไง
กระต่ายมาไอ้จันนะ
ว่าสักวัน
เดี๋ยวให้เราหรือเปล่าคุณต้องนึกก่อน
ไม่ผมกระต่ายไม่ต้องสี่พยางค์
อ๋อโอเคนะไม่เป็นไร
ว่าสักวันสามพยางค์พอ
อืม
จะกลัวเสียลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจ่ายเองเดี๋ยวกี่แสนล้าน
เฮ้ยเขารวยไง
อ่ะคุณร้องเลยอ่ะคุณร้อง
อ่ะคุณ
ผมร้องไม่เป็น
ต้องร้องเพลงนะ เหรอ
เพราะผมส่วนใหญ่ผมจะฟังแต่
เฮ้ยเพลงเขาดังนะคุณไม่รู้จักได้ยังไงอ่ะ
ถึงว่าคุณไม่ค่อยร้องเพลงเท่าไหร่คุณพูดมากอย่างเดียวเลย
ขอเช็คหุ้นก่อนแป๊บนึง
เออ เขาร้องเพลงอะไรบ้างอ่ะฉันอยากรู้
นี่ไง
เขาไม่มีเพลง
อ๋อ
ผมเป็นนักธุรกิจผมจะมีเพลงได้ไง
นักธุรกิจ
เป็นนักธุรกิจ
คุณดูเขายังฟังผมฟังตลอดเวลา
นะ
อ๋อนี่คือเรียกคือหูฟัง
อืม
ใช่
นี่เป็น
เป็นเครื่องช่วยฟัง
เขาเรียกเป็น handmade นะ
เครื่องช่วยฟัง
คุณเป็นนักตะกร้อเก่าครับพวกหัว
ไม่น่าใช่นะ
เมื่อกี้คุณว่าคุณสละทำอะไรนะ
ที่ว่า
เป็นไหมถามอย่างเดียวเป็นไหมแต่ขอดูหุ้นก่อนเช็คหุ้นก่อน
ถ้าในส่วนของดิฉันที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่เนี่ยฉันว่าไม่เป็น
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ
เฮ้ยคุณเล่นหุ้นด้วยเหรอ
ใช่เล่นหมี่หุ้นอ่ะเส้นหมี่หุ้น
อร่อยไหม
คุณเอาอะไร
คุณเล่นเองทำเองคืออะไร
เอออะไรของคุณ
อ่า
สอง
สองเหรอ
221
สองสอง
ที่สองเองเหรอ
2 2
อะไรอ่ะทำไมไม่รีบตามฉันมา
สองสองหนึ่ง
2 2 6แล้ว6 2 2 1
มาหนึ่งอะไรเธอนับเลขเป็นไหมเนี่ย
สองสองหนึ่งแล้วก็หก
อ๋อหก
สองสองหนึ่งหก
อันนี้คือไม่ต้องนับแล้วอันนี้คือขาดลอยแล้วนำกัน
เมืองขาดร้อยแล้ว
อ่ะ
อ่ะ5อย่า2ไป
ผมว่าธุรกิจเราไม่เดินตอนนี้
ทำไม
ถ้าเราคุยกัน
ไม่คือพวกเรานั่งอยู่ไว้ตอนนี้
มัน
แล้วเราต้องเดิน
คือผมรู้สึกว่า
ธุรกิจผมไม่เดินก็ได้เพราะผมรวยแล้ว
อ๋อฉันลืมไปเธอโอ้แต่
เพราะว่าผมมีหลายธุรกิจ
คือผมอยากรู้อย่างหนึ่งว่า
พี่มาเป็นสาว
ไอ้ที่เรามานั่งคุยกันเนี่ยเรา
เราได้อะไรอ่ะ
ทำเพื่อเราจะมาคุยกันเพื่อให้ได้ธุรกิจใหม่ใช่ไหม
เราได้อะไร
ใช่
อ่า
คือตอนนี้เรามีนกหวีดเรามี
อืม
เรามีผมว่าผม
เดี๋ยวคุณทำอะไรไม่คุณ
คุณ
มีทั้ง
คิดอะไร
ทำไม้ใช่ไหม
โต๊ะมีทั้งพลาสติก
อ๋อคุณทำเกี่ยวกับพวกเครื่องพวกนั้นอัญมณี
อ๋อ อันนี้คืออัญมณี คุณผมยังไม่ฟังคุณเลย
เออคุณอ่ะเป็นอะไร
คุณไอ้คุณก็มาแหละผมใช่ไหม
ผมทำน้ำขวด
น้ำขวด
ไปน้ำขวดอะไร
น้ำขวดอะไรครับน้ำขวด
น้ำเปล่าน้ำขวดนี่แหละเพราะว่าย่อเปล่า
ยี่ห้อ
วู้
เปล่า
ใช่ เอ้า ทำไมคุณมาเหยียดหยามยี่ห้อ
ฉันชอบ
7 7 7
ผมอ่ะ
เออฉันชอบมาก
อ่ะยี่ห้อเปล่าว่าต่อ
เดี๋ยวให้ฉันเถอะฉันใกล้ออกแล้ว
7 2 2 1
นะ
ก็มันเป็นน้ำเปล่าก็เนี่ย
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าเปล่า
เพราะว่าตอนแรกตอนเด็กๆอ่ะผมไปเรียนหนังสือแล้วผมขอครูกิน
แล้ว เรียนโรงเรียนอะไร
ขอเช็คก่อนฉันขอเช็คก่อน
น้ำ เอ่อ
ธุรกิจฉันกำลังมา
ขจรเกิด
โรงเรียนขจรเกิด
ขจรเกิดชื่อคนหรือคนชื่อโรงเรียน
ใช่ ชื่อโรงเรียน
ยี่ห้อเปล่าถูกต้องไหม
ไม่คือเราอ่ะก็เลยแบบว่าคุณครูครับอยากกินน้ำ
อ่า
นี้ก็เลยครูบอกกินน้ำอะไรดี
สาม
ต่อต่อ
เดี๋ยวนะ
ต่อต่อ
เล่นเองแล้วขำเองอ่ะ
ห้าสี่สามสองยี่ห้อเปล่าแล้วไง
กินน้ำอะไรดี
อ่า
อ่า
แล้วครูกำลังสอนเรื่องแบบว่ามีน้ำแดงน้ำเขียวแล้วมีอยู่อันนึงเราอยากกินน้ำอันข้างล่าง
อ่า
ครูครับอยากกินน้ำเปล่า
น้ำเปล่าหรือเปล่า
อ๋อคุณก็เลยได้แรงบันดาลใจนี่มา
น้ำเปล่า ก็เลยแบบว่าตั้งชื่อแบรนด์ว่าเป็นเป
คุณอ่านผิดใช่ไหม
ไม่
ล่า
เพราะว่ามันอ่านเหมือนมันอ่านได้สอง
ได้อ่านผิดคุณมันสามารถ
มันอ่าน
อย่าง
อ่านได้
ได้สองอย่างมันเปล่าก็ได้
อ๋ออ่านเป็นเปล่าเปล่า
เฮ้ยนี่ดีนะเพราะฉะนั้นธุรกิจพวกเรารวมกันแล้วเราว่ามันจะต้องแบบออกมา
ถูกไหมล่ะ
ไม่เพราะว่าฉลากเวลาคุณแปะขวดปุ๊บเนี่ยมันเขียนว่าเปล่า
ดี
อ่า
เอาเฮ้ยเพื่อน
อ๋อ
ดื่มน้ำกันเฮ้ยน้ำอะไรวะ
นึกออกเออ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าก็ได้น้ำเปล่าก็ได้
น้ำเปล่าก็ได้เรียกได้สองชื่อ
ฉันดูไลฟ์ตัวเอง
นี่บอกเลยนะว่าน้ำเปล่าผมอุดหนุนอยู่อุดหนุนมาล้างขาโต๊ะผมอยู่
อ๋อ
ไม่คุณขายยังคุณยังไม่ขายไหมเหรอ
ยังไม่ขายคุณไม่ไปซื้อ
เนี่ยคุณ
อ้าว
ไหน
ซื้อไหนมาเนี่ย
อ๋อเปล่า อ่านมันมีภาษาอังกฤษเป็นเปล่ามันออกเสียง
แค่เหรอ
รีบไป
ผมว่าคุณงงแล้วผมว่าคุณงง
มันไป
ไป คุณไปได้เรื่อยๆ
ผมว่าคุณงง
เพราะผมก็ไปของผม
คุณก็มาแล้วนะเท่าไหร่นะ
เท่าไหร่แล้วอ่ะ
สามเหรอ
สามเท่าแล้ว
สี่
331
3 3 3 1
สี่บ้าง
3317
3 2 2
3 3เท่า 3เท่า3317
5 4 3 2
เอ้า เอ้า
เดี๋ยวไม่เอา
สี่แล้ว
เอา
ไม่เอาดิ
สี่
คุณไม่มีสิทธิ์
สี่สาม
อันนี้ไม่
ฉันเนี่ย
หนึ่ง
เอา
ฉันเจ็ดแล้วคุณ
เจ็ด
นี่มันนี่ผมอยู่ผมยัง
สี่
ไม่
ทำได้
สามหนึ่ง
แพ้อยู่
อยู่
เจ็ดสี่สามหนึ่งเจ็ด
แล้วคุณไม่แพ้อยู่แล้วนะ
ได้
5 4 3 2นั่นแหละก็คือน้ำเปล่า
อุ้ย สี่แล้วอ่ะ
น้ำเปล่า
คุณไม่ได้คุณไม่มีอย่า
ธุรกิจอีกอันหนึ่งของคุณแก้มธุรกิจอะไรครับ
ธุรกิจ ฉันทำอันเดียวนะ
อ้าวเหรอ
เออ
ก็
อ๋อคือค้าขายอัญมณีอ๋อโอเค
อีกอันหนึ่งคือฉันยังไม่เปิดตัวไม่ฉันยังไม่เปิดตัวเพราะว่าอัญมณีฉันก็สามารถแบบรวยได้ขนาดนี้แล้ว
คืออะไรอ่ะ บอกก่อนได้ไหม บอกก่อนได้ไหม
ฉันต้องอุบเอาไว้ก่อน
เพราะอะไรคิดไม่ออก
ถูก
แปด
อะไรนะ
แปด
อะไรเนี่ย เนี่ยน้ำล
8 4 3
แปด
ายหกเลยอ่ะ
1 8 4 3 1
แปด
ฉันไม่เคยเล่นเกมอะไรอย่างนี้ได้หรอกฉันบอกเลย
อ่ะต่อห้าสี่
อั้นขำเนี่ยมันยากมากจริงพวกคุณรู้
พี่กันมีอะไรอีกครับ
ตอนนี้ผมว่าจะทำธุรกิจ เกี่ยวกับป้ายชื่อ ผมว่าป้ายชื่อคนเนี่ย มันมีเสน่ห์ตรงที่ว่า
เดี๋ยวไม่มีสมาธิคุณต้องคุย
เด็กสมัยเนี้ยสมมติเด็กเข้ามหาลัยใช่ไหมเด็กเข้ามหาลัยเนี่ยปีหนึ่งเนี่ย
ฉันเช็คธุรกิจของฉันอยู่ฉันฟังเขาอยู่
ต้องห้อยป้ายชื่อ
อืม
อ่า
อ่
อ๋
อันเนี้ยเราจะ
า
อ
มีธุรกิจใหม่ที่แบบคุณไม่ต้องห้อยแล้วไม่ต้องไปทำเองละ
นั่นกลุ่ม target เราคือนักศึกษาถูกต้องไหม
ใช่แล้วเราจะคิดชื่อให้ใหม่เลย
คิดดูว่าแต่ละปีมีเด็กนักศึกษาที่เป็นเฟรชชี่อ่ะแต่ละปีเป็นหมื่นหมื่นคน
ใช่ แล้วผมจะคิดชื่อให้ใหม่
แล้วช่วงปิดเทอมคุณขายอะไรอ่ะ
เป็นการ เป็นการ create ชื่อให้เขาใหม่ด้วยสมมติว่าอ่ะคุณชื่อวิชานี
อ่า
อ่า
ผมจะเปลี่ยนให้มีความแบบตรงตัวขึ้น
ค่ะ
เป็นวิชชี่ขี้เต็มกางเกง
อ๋อคุณเออแล้วถ้าสมมติรู้สึกว่าขี้เต็มกางเกงมันไม่โอเคอ่ะมันไม่
และถ้าลูกค้าเขาไม่อยากได้ชื่อที่คุณตั้งล่ะ ต้อง
make sense เพราะว่า
งั้นผมเปลี่ยนได้
วิชชี่แบบ
เป็น
เออนั่นแหละ
กะหล่ำปี
อ่ะได้อ่ะเห็นไหมมัน
เออ
อ่า
ต้องลงนามสกุลที่แบบ
วิชชี่
อ๋อ
อะไรเงี้ยนึกออกป่ะ
ปรีดาหรืออะไรเงี้ย
ธุรกิจป้าย
หรือว่าถ้าสมมติว่า
อ๋อธุรกิจป้ายธุรกิจป้าย
แล้วถ้าสมมติว่าชื่อของคุณล่ะอ่ะของคุณคุณลองคิดดิอ่ะสมมติของพวกเรา
อย่างคุณชื่อ
นภัสสลัดสะบัด
ฉันสามารถทำได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เท่าไหร่
เก้าแล้ว
เก้า
9
ข้อเดียว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นไปเรื่อยๆแล้ว
9 4 3 1
5 4 3 2
กัน ให้ฉันอยู่เถอะฉันก็
อืม
ได้
ขำของฉันอย่างนี้แหละแล้วถ้า
อ่ะคุณโดมครับแล้วคุณมีความเห็นยังไงกับธุรกิจป้ายของเขาอะ
คุณว่าน่าสนใจไหม
เฮ้ยมันโอเคนะมันโอเคเพราะว่ามัน ผมชอบไอเดียการตั้งชื่อ
ใช่ไหมฮะผมว่ามันมีความแบบน่ารักอยู่อะแล้ว
ใช่
มัน
เวลาเพื่อนอ่านเนี้ยเพื่อนจะมีรอยยิ้มขึ้น
อ่า
นึกออกปะแบบสมมติว่าคุณชื่ออะไรนะ
อ่า WARAWUT
ว่าเรา
เราก็ขุดเจาะ <laughs>
คือ
เออ
โอ้โหไปง่ายแท้
ไม่แต่ฉันยังอยู่แล้วกันฉันเป็นตัวป่วนต่อไป
อ่าห้า
ดูว่าเขาจะทำถึงกี่แต้ม
ฉันน่ารักละ อ่า
ดูว่าเขาจะทำถึงกี่
5 4 3
โห
แต้ม
2
นึกออกปะ
หมดแล้วค่ะ
เออ
เรา
คุณ
ดีนะ
ขุดเจาะ
เดี๋ยวเราต้องเริ่มแต่งหน้าแล้วนะเพราะว่าเราต้องไปงานธุรกิจต่อ
อีก10 นาที 5 4 3 2 WARAWUT คุณเจาะก็โอเค
เราวุฒิ
เห็นปะเวลาเพื่อนเห็นปุ๊บเพื่อนมีรอยยิ้มละเฮ้ยโอ้ยชื่อฮา
อ่า
ทีนี้เนี่ยปัญหา
ว่ะ
มีความมุมปาก
มันอยู่ที่ว่าธุรกิจของคุณน่ะคุณจะเอาไป co กับใครเรื่องป้ายเนี่ยมันอยาก
ผมอยากโคกับ
co กับน้ำเปล่าหรืออัญมณี
ก็ไม่เวลาเด็กเข้าค่ายมันต้องแบบเอาน้ำไปแบบ
เป็นสปอนเซอร์
เป็นเหมือนเป็นแบบ box อะเป็น
อ่า
snack box อะไร
อ่
ใช่
เงี้ยมีป้ายชื่อติดข้างหน้าแล้วก็ข้างในมีน้
า
คุณจะเปิดตัวเมื่อไหร่ครับธุรกิจน้ำ
ำน่าจะประมาณ
ที่คุณทำกับจอร์จป่ะ
ซอสบอสใช่ ซอสสมิธ
อ๋อ
ได้
สรุปจอร์จบอสหรือจอร์จสมิธ
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อไม่ไงโอเคโอเคโอเคยัง
ใช่
จอร์จบอสจอร์จสมิธ
จำว่า
จัดมอสสมิธ
อะไรยังไง
แล้วก็ไอคอม
คอมใครคอมพีเตอร์
คอมชวนชื่น
แล้วก็คัทริยา
อิงลิชปะ
ไม่เจแปน
อืม
เราจะไป Japan กันอีกคุณรู้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ถ้าธุรกิจเราสำเร็จรู้หรือยังว่าที่ Japan เขาอยากได้ธุรกิจของพวกเราอัญมณีของฉันติดต่ออยู่
อืมอันนี้มันรีสีดำ
อ๋อ
อืมถูกต้องที่ฉันแบบตั้งใจทำมากๆเลย
ต้องเอาไปทำอะไรอ่ะจะไม่
อ่า โอเคแต่ว่า snack box กับ snack box ของเรา
แสดงบล็อกของ
ต้องมีอะไรบ้างในนั้นนะนอกจากป้ายชื่อมีน้ำเปล่าของผม
น้ำเบลล่าของคุณนกหวีด
แล้วก็มีอะไรอีก มีอะไร เพื่ออะไร
นกหวีด
นกหวีดเนี่ยผมอยากจะทำนกหวีดที่มี Wi-Fi
ยังไงอ่ะ
อุ้ย
คือสมมติว่าสมัยเนี้ยเวลาเราอยากทำอะไรใช่ไหมเราต้องแบบมือกด
อ่า
ถ้าเรามีนกหวีดที่เป็นสัญญาณว่าอ้าวเป่าหนึ่งทีโทรศัพท์หาแม่
เราอย่างเช่น เราจะโทรศัพท์มันก็ลิงก์มาที่โทรศัพท์
กดเองหาแม่เลยไม่ต้องกดไม่ต้องกดแล้วกดเบอร์แล้วคือตั้งเป็นรหัสเอาไว้
ตั้งไว้จากเสียง
ถ้าสมมติโทรหาตั้ม
ใช่
โอ้คุณ
แต่ตั้มเป็นชื่อที่99
อ่ะ
ก็
ใช่แต่ว่าท่าจะไม่ต้องท่าแบบนี้
ยังไม่ครบเลยนี่
ยังไม่ครบ
เอาให้เอา
นี่คือเหนื่อยก่อนนะคุณเห็นภาพเขาหรือยังเมื่อกี้
ใช่ เพราะว่าต้องถึง99ทีอ่ะ
เนี่ย
อ่าห้า
คุณจะตั้งเองนะนกหวีดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เท่าไหร่อ่ะ เท่าไหร่
ห้าแล้ว
ห้า
ห้า
หกแล้วไม่ใช่หรอ
อ่า
ห้า
ห้าสามเหรอ
อืม
531
531
135 โอเค
โอเค ห้าสี่สามสอง
10 ใช่ไหม10 ใช่ไหม
อืม
ฉันขอ
อุ้ยธุรกิจแว่นเหรอครับ
ฉันก็คิดอยู่เหมือนกันเพราะอัญมณีของฉันสามารถ
เนาะ
ทำอะไรอยู่ด้วย
ฉันเป็นตัวเลขแล้วนี่ฉันเกิน10แล้วนับฉันอยู่เหรอ
โอเคได้ได้
อ่าโอเค
เออฉันแบบ
แต่ควรจะมีขนม snack box ด้วยนะ
ใช่ไหม
เนาะ
นี่ขนม
คุณจะทำเรื่องอะไรเพราะว่าคุณโดมเนี่ยเจน่าจะเชี่ยวชาญ
อันนี้คือ
ผมทำผมมี
การกิน
รสอะไร
เรื่องถ้า
รสอะไรคะ
ผมทำในเรื่องของว่าง
พายคัสตาร์ดดิฉันว่าน่าจะเอา
ของว่างดีกว่า
ว่างธนกิจ
อัญมณีมาใส่ได้
ไม่ของว่าง
ของว่าง
ใช่เพราะมันเป็น snack box
คืออะไรคุณเป็นอะไรครับ
สมมติ ที่มุกติ
อ๋อฮิมุติ
มันเป็น snack box อะเป็นของว่าง
อืม ฉันว่าพาย
อ่า
คือเปิดมาก็จะว่างก็จะแบบว่า
นี่ดี
อืม
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว
ใช่
น้องเด็กกินอะไรคะ
ก็กินน้ำก็ได้น้ำเปล่า
ซึ่งในนั้นว่าง
แต่ผมคิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดหลังจบน้ำเปล่าผมมาทำอีกแบรนด์หนึ่ง
แบรนด์อะไรคะ
น้ำเปล่า
วู้
เอาต่อไหม
อีกแล้ว
คือเป็นจังหวะที่มาแบบสงบสงบอ่ะ คือแบบเรียกสติกลับมา
นี่ สติ
น้ำเปล่า
เราต้องพูดไปด้วยเว้ยถ้าสงบอะแม่งยากมากเว้ย
ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่
อันดับเก้านี่คืออะไร
คือมันจะเป็นแบบว่าเป็น
อ๋อน้ำเปล่านี่คือ
สมมุติเรากินเข้าไปแล้วมันแบบว่า
หนังแล้ว
มันเป็นศูนย์แคลอรี่
อืม
เหมือนเรากินเข้าไปแล้วเพื่อนถามว่ากินอะไรอ่ะเปล่าอย่างนี้
เฮ้ยจริงว่า
กินน้ำอะไรอ่ะเปล่า
เฮ้ยนี่เราว่านะ
เฮ้ยน้ำเปล่า
โฆษณาเข้าเลยอ่ะ
ผมว่าอันนี้น่าสนใจเพราะว่าน้ำเปล่าเนี่ย
อ่า
มันจะมีอีกชื่อหนึ่งที่มันคล้ายๆกับเปล่าคุณเปล่า
คือ
เพราะมันเขียนเหมือนกันไง
อ่า
น้ำเปล่ากับเปล่า
อ่า
เออนึกออกปะ
ก็ได้
ก็ได้ใช่ปะ
ไม่แต่ว่าเวลาพูดอะ
เรา
เท่าไหร่คะสอง
เราอะสอง
สอง
สองเอง
พี่หกยัง
หกแล้ว
หกแล้วค่ะคุณ
5 4 3 2น้ำเปียะคืออะไรเปียะอธิบาย
ไม่เป็นล่าไม่ได้เพราะว่าผมอยากได้กิมมิคที่แบบว่า
กิมมิกแปลว่าอะไรเอ้ยกิมมิกว่าอะไรโทษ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 
สมมุติ ถามคุณเลขาจะลองถามเลขา
โทรศัพท์ระวัง
อ้าวนี่เลยค่ะรอรับ
ต่อ
คือ สมมุติว่าเรา
อะไรอ่ะคุณอ่ะ
กินอะไรอ่ะเราก็จะกลัวอ้วนถูกไหม แต่ถ้าเกิดเรากินที่มันเป็นสิ่งที่แบบ
ไม่ถูกมั้งคุณกลัวอ้วนไหม
ผมไม่กลัวไง
อ๋อ
อ๋อ
ใช่
งั้นก็ไม่ถูกสิ
ผมไม่เคยกลัว
งั้นก็ไม่ถูกสิ
ไม่ส่วนใหญ่
ดิฉันขอถาม
ผู้หญิงออฟฟิศส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้
อ๋อใช่ไม่ไม่
ผู้หญิง
ยเขา
ไอตัวฉันเองก็กลัวนะแต่ว่ามันอ้วนแล้วอะให้ทำไง
ส่วนใหญ่กลัวอ้วนนะ อ๋อ
วันนี้อะไรอ่ะ
ทิ้งเขา
อ๋อ
ดีใช่ไหมคะ
กินอะไรอ่ะ
ไม่คือแบบ
กินอะไรอ่ะ
ขนม
วันนี้อยากจะถามในสไตล์การแต่งตัวของคุณคุณโทษค่ะคุณอะไรนะคะ
อุ้ย
ใครมากดคะ
เออเลขาบอกอย่ารบกวนนะครับ เพราะเราคุยกันอยู่
เลขาช่วยบอกหน่อยนะคะ
คือแล้วก่อน
โอเค
สรุปธุรกิจน้องหวีผมได้เรื่องไหมเนี่ย
ได้
เดี๋ยวดิฉันยังไม่ได้ถามสไตล์การแต่งตัวเลย
นกอะไร ถ้านกหวีดแบบพี่จะใช้สัญลักษณ์เป็นนกอะไร
พี่อยากได้เป็น
ผมอยากได้แบบนกบกนกเป็นนกบกนก
ฮู้ฮู้
นกบกนกเป็นนกอะไร
ฮู้
พี่ว่ามันยาวไปว่ะ
นกบกนกเป็นนกใช่ไหม
นี่รู้นะ
นกบกไก่เป็นอะไรก็ไม่รู้ฮุเล่ฮุเล่ฮุเล่เฮฮา
ไม่รู้ เฮ้ เฮ้ยคุณ
ก็เอาให้
ฮุล่า
โดม
ได้เนาะ
ฮุล่า
ก็เอาให้ได้
มันมีอยู่เพลงหนึ่งคุณโดมที่คุณโดมร้องอ่ะ
อ๋อได้เอาได้
เพลงอะไรอ่ะ
พี่ลองนกนางแอ่นไหม
อิงภูเก็ตไง
เพราะว่า
เพราะอันเนี้ยผม
ร้อยร้อยอ่ะร้อยร้อยอ่ะคุณโดม
กำลังทำธุรกิจเกี่ยวกับนกนางแอ่นคือผสมพันธุ์นกนางแอ่นขาย
มัน เนี่ย
เฮ้ย
โอ้ยจริงเหรอ
คุณผสมพันธุ์น้องแอนขายคุณทำเองเหรอ
อืม โหสุดๆใช่ไม่คือแบบว่าเพาะพันธุ์นก
คุณทำนกเองเหรอ
เอาพัน
นางแอ่น
อ๋อเพาะพันธุ์
ของผมนี่โหบอกเลยว่านกนางแอ่นแอ่นแบบแอ่นสุดตัว
พี่กว่าจะออกแต่ละคำเขาอันอยู่
แอ่นแบบ
แอนเบอร์ไหนแอนเบอร์ไหน
โอ้
ถ้าเป็นพัดลมคือเบอร์อะไร
โอ้
โอ้พัดลมมันสุดแค่เบอร์3ไง
เบอร์อะไร ใช่อันนี้เกินเบอร์สามอีก
อันนี้ก็ใหญ่กว่าเบอร์สาม
โอ้ยอันนี้เบอร์5ประหยัดไฟ
ประหยัดไฟด้วย
โอ้ ย
แต่ว่าถ้าพูดถึงนกนางแอ่นอ่ะผมคิดถึงบ้านเลยอ่ะ
โอ้ คุณมีความสามารถนะ
มึง มึงไอ้ตั้ม อย่า
เมื่อกี้คืออั้นกันอยู่เลย
ไอ้ตั้มไอ้ตั้ม
ทั้งสองคนแหละ
ไม่พี่ไม่ยอมพี่ได้หกนะ
สามสามสาม
แต่ว่าพอพูดถึงนกนางแอ่นอ่ะเราคิดถึงบ้าน
ทำไมอ่ะ
ใช่คุณโดม
เพราะว่าที่บ้านเราอ่ะนกนางแอ่นเยอะมาก แล้วทีเนี้ยเรา
เนี่ยคุณ WARAWUT เขาเคยได้ฟังแล้วด้วยนะเพลงนี้
แต่ทีเนี้ยเราจะแนะนำบ้านเรายังไง
คุณต้องไม่เอาภาพผิด
ไม่ได้
ไหนแนะนำมาแนะนำมาดิ
อันนี้ผิดอันนี้ผิด
เออมา
คือเราก็อยากจะแบบว่าแนะนำให้ชาวต่างชาติได้รู้จักว่าประเทศจังหวัดภูเก็ตอ่ะมีของดีอะไรบ้าง
ใช่
อะไร
เราก็แต่งออกมาเป็นเพลง
นอกจากน้ำเปล่าที่คุณทำแล้วอัญมณี
น้ำเปลล่าแล้วก็น้ำเปล่า ก็มีอัญมณีแล้วก็มีน้องนางแอ่นแล้วก็มีอย่างอื่นด้วย
ของกิน
ของกินภูเก็ตของกินของกินภูเก็ตแรงไม่เม็ดอร่อยลอยทั้งเพ
จุ๊บต๋อง
มาเที่ยวภูเก็ตฮาเฮเสร็จจากเที่ยวเลมาหาของกินกัน
แต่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 
มา
เฮ้
มา
ชาวกินนุ่มจีนน้ำยาราดแกงกุ้งปลากินกับตะโกยอลูกชิ้นไข่ต้มห่อหมกแขกอื่นว่าโลกกินได้ทุกคน
สี่คุณยังร้องไม่จบเลย
ปักเป็ดไม่ต้องรีบโกยแต่พอเลยคุยถึงมีกูเจ็บแล้วก็กินผูกเจ็บแหละ
เอาเลยเว้ยช่วย
สองคะแนนสองคะแนน
ช่วยส่งด้วย
สองคะแนน
ช่วยส่งด้วย
เอ้า
เท่าไหร่ละเท่าไหร่
ห้าแล้ว
ห้าแล้ว
เอาแล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ยังสามอยู่เลย
ก็คุณเล่าอยู่คนเดียวอ่ะ
ห้าสามหก
เอาต่อเลย
หมดแล้วเพลงจบละ
ได้หน้าหนึ่งแล้ว
จริงๆได้นะเพลงนี้คุณตั้ม WARAWUT WORLD ก็
ดีนะผมเห็นเพลงนี้
ชื่นชมในเพลง
เฮ้ยแต่ผมเคยไปใต้นะ
ผมขอซื้อลิขสิทธิ์ได้ไหมเพลงนี้
ค่ะ
ไม่ได้
เราจะเอามาออกค่ายไม่ได้หรอ
ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ายอะไร
ฮะ
ค่ายอะไรคะ
ใช่เหรอ ใครลูกเสือ
บัญชาเมฆ
ฮะ
ค่ายบัญชาเมฆ เป็นค่ายมวยของบัวขาว ว่า
คุณรู้จักคุณบัวขาวด้วยเหรอ
อุ้ยสนิทกัน
อ่ะพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
สนิทกันสมัยนั้น
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เป็นนักมวยด้วยกัน
อันนี้เราไม่เกี่ยว
เตะบอลมา
ต่อยกันมาแล้ว
โอ้ชนะไหม
ก็ผัดกัน
ผัดกันชนะ
ชนะผัดกันแพ้ฮะ
ผัดกันชนะกันแพ้
ใช่ก็ส่วนใหญ่ก็ตอนทำค่ายบัญชาเมฆแรกๆก็คือแนะนำแนวทางให้บัวขาวอ่ะเขาก็
อ๋อแล้วเขาได้
ว่าไปเปิดตรงไหนทำ
อ๋อนี่คือคุณตา
อะไรไป คุณไม่บุญคุณเหรอ
คุณเก่งกว่าเขาเหรอคุณเป็นผู้มีบุญคุณของเขาเหรอ
พอพูดอย่างนั้นมันก็จะดูแบบเราไม่ถ่อมตัวไง
อ่า
ใช่ไหมพอพูดอย่างนั้นแล้วเอ๊ะไอ้นี่มันมาจากไหนแล้วดูหุ่นหน่วยก้านไม่ใช่นักมวยใช่ไหมสมัยก่อนผมมีชื่อหนักใหม่ขออภัย สมัยต่อยมวย
เพลงใต้แล้วไงนะ
ของกินของกินภูเก็ตแรงไม่อร่อยร่อยทั้งเพข้าวเช้ากินน้ำจีนน้ำยารับแกงกุ้งปลากินกับเจ๊โกยอารมณ์กินไก่ต้มห่อหมกแค่อื่นหัวลกก็กินได้หุ่นโวยปักเก็ตไม่ต้องรีบโก
ขอท่อนนั้นเลย เฮ้ย
เพลงดี
ไม่ต้องรี
ย
ต้องเข้าค่ายบัญชา
โกย
แต่พอเลือกที่คุยยังมีกุ้งเสียดเหลาอัน
เมฆพี่บอก ว้าย
ของกินภูเก็ตแรงไม่อร่อยร่อยทั้งเพ
เฮ้
มาเที่ยวภูเก็ตตาเฮสุดจะเที่ยวเลมาหาของกินกัน
คุณดูคุณโดมหน่อยคุณตั้งใจฟังคุณโดมร้อง
เฮ้ เฮ้ ดูผมดู
ไม่ใช่ไปกินโอเตาโอเอ๋วแล้วก็โอเตาโอ้ยหยอลอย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 
อุ้ย อายอ เนี่ย อะไรของคุณอ่ะ
ผมก็เต้นไง
อ๋อโอเค
ดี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 ไม่ได้ละ
ไม่ได้ละ
เขาผมเคยไปบ้านคุณผมชอบสมมติสำเนียงบ้านคุณมากนะ
หมดละ
ค่ะ
คือผมอยู่สุพรรณผมก็จะพูดแบบเหน่อปกติของคุณเนี่ย
พอไหมล่ะ
อ๋อ
มันแบบ
ไปแต่งหน้า
ได้อะ
ไม่แต่งหน้าแล้วอ่ะ
โอ้ยต้องแต่งหน้าแล้วพูดจบอันนี้ไปแต่งหน้าแล้ว
ครับผมนี่ก็โอ้ยเราก็อั้นกันมานานแล้วนี่ก็ถึงเวลาสมควรแล้วที่ต้องลาไปก่อน นะ
ดูหน่อยว่ากี่คอมเมนต์กี่อันอะ
มาเช็คอ่ะนี่เปิดดูในนี้ได้
อ่ะยังไม่กดทีนี้นะ เยอะมาก
ยังไง
ไหนดูดิ
คนดูเป็นพันนะเนี่ย
จริงเหรอ finish แล้วเหรอ
แล้วคนไม่ดูอ่ะ
ฮะคนไม่ดูเป็นล้านเลยอะ
อุ้ยนี่คือยังดูกันอยู่ คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมสัก ถ้าสมมติว่าคุณผู้ชมดูพวกเราเป็นหมื่นนะคะ
อย่าพูดสิอย่าพูดทำไมอ่ะเขาก็ไม่ดูไง
ก็จะดีมากเราจะภูมิใจมากค่ะ
พูดไม่ได้เออ อืม
เราอยากให้คุณผู้ชมดูไลฟ์ต่อไปนะคะพวกเราจะตั้งใจ
ขออ่านหน่อย
ทำให้ดีที่สุดค่ะ
เหมือน
ไปแต่งหน้าแล้วตั้มนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน
บ๊ายบาย อาบน้ำก่อน
บ๊ายบาย
เอาจบยังไงแล้วอ่ะนี่
finish.